อยู่ๆก็ไปจูบกับพี่ชูชัย
ไม่ก็อยากจูบแกเฉยๆก็เลยเดินขึ้นไปจูบแกขำๆสนุกดี
เดี๋ยวที่มามันคืออะไรคะในงานวันนั้น
ไปงาน
ไม่มีอะไรก็คือจริงๆแล้วเขาโทรมาเขาบอกว่าให้ไปเดินแฟชั่นโชว์งานเพชรเราเนี่ยเป็นพระเอกในงานเลยเป็น
ค่ะ
finale
อืม
คราวนี้เราไปเนี่ย เขาก็โทรมาด้วยตัวเองเลยเว้ย แต่คุณชูชัยเนี่ยบ้านเขาเราเคยไปถ่ายละครมานานมากแล้วแล้วเราก็เคยเจอเขาตามตลาดอ้าวสวัสดีครับอะไรอย่างเงี้ยเขาเจอปุ๊บเขาก็ตะลึงไว้ผู้ชายมีกล้ามด้วยชอบแต่ว่าเราก็นิ่งๆเขาก็แบบพยายามเก็บอาการเพราะว่าจริงๆเราก็ผัวกระเทยทั่วประเทศอยู่แล้วเราก็พอรู้นะคราวนี้เขาก็เดินมาใกล้ๆเราเสร็จปุ๊บเขาก็โทรมาฮัลโหลสวัสดีค่ะนี่พี่ชูชัยนะคุยนู่นคุยนี่
ค่ะ
เราก็แบบรู้มากอะตรงๆเลยพี่ชอบใช่ไหมก็เลยโทรมาเอ๊ะจริงๆเรื่องงานถ้าพี่ไม่ชอบพี่จะเลือกผมทำไมพี่ก็เลือกคนอื่นดิเขินม้วนเรียบร้อยโดนผมไปหนึ่งดอกสรุปจบเลยคือเขินเรียกไปจบแค่นี้อยากได้อะไรว่ามาอยากให้มาเดินพอแค่นี้ไปถึงมือคุณชูชัยโทรศัพท์เข้าเขาเจอผมอะ
เหมือนโทรศัพท์เข้า
คือตื่นเต้นอะรู้เลยนี่เขินเราขี้แกล้งเนี่ยปั๊บความว่าไงจ๊ะ อันนี้ปุ๊บอาการ ออกหนักเลยคือผมเป็นคนขี้เล่นอะพี่ผมก็เลยเข้าไป เธอเป็นแฟนกับเราไหมผมกรี๊ดกันฮาเลยนึกออกว่าผมก็เลยแบบแกล้งเข้าไปจุ๊บแกคราวนี้โอ้โหแล้วแบบตื่นเต้นหนักเลยอะไรเงี้ยแล้วทุกคนด้วยความเขาเป็น big boss ใช่ป่ะเขาก็ไม่เคยแบบเจออะไรแบบแต่ต้องเข้าใจว่าด้วยความที่เราแบบอยู่ชายล้วนเลยอะเราเห็น LG เนี่ยคือเหมือนแบบคือเพศที่ผมรักมากนะคือเขาเป็นคนที่แบบ น่ารักอะผมรักมากนะเราไม่ทำร้ายอะไรนะก็เหมือนคุยกับเพื่อนคนหนึ่งแต่ว่าก็น่ารักดีแต่คนก็มองว่าเราไปหลอกกระเทยกินอะไรเงี้ยก็ไม่มีปัญหา
สรุปสถานะ
ก็เราบอกเขาเป็นแฟนแล้วก็เป็นแฟนเขาได้แต่เรามีเพศสัมพันธ์กับเขาไม่ได้นะเราก็พูดตรงๆแต่จริงๆความสัมพันธ์เพศเรื่องแฟนหรือว่าพี่หรือน้องมันคืออะไรรู้ไหมพี่มันเหมือนผมเรียกพี่ว่าพี่ แต่พี่ไม่ได้นามสกุลเดียวกับผมว่ะเรียกนี่ว่าแม่แต่นี่ไม่ได้คลอดผมมาว่ะคนนี้เรียกพี่บิ๊ก คนนี้เรียกเราแฟนบางคนเป็นแบบเด็กมหาลัยเราจะไปเรียกให้เราเรียกว่าผัวแล้วเรียกเขาเมียก็น่าเกลียดเป็นแฟนกับพี่ไหมน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยแต่คือมันไม่ใช่ว่าเราเป็นแฟนเสร็จปุ๊บเธอเรามามีการมีเพศสัมพันธ์กันมันไม่ใช่มันเป็นความรู้สึกของการเรียกน่ารักน่ารักแล้วมันมีอะไรที่มันคอย support กัน
เป็นคำว่าแฟนในความหมายของบิ๊กก็คือไม่ได้หมายความว่าเป็นแฟนแบบจะต้องแบบเป็นแฟนกันจริงๆแต่มีความรู้สึกที่ดีต่อกันเนี่ยเหรอ
เพราะอะไรรู้ไหมพี่ฉอด เพราะอะไรรู้ไหมพี่ฉอดผมคุยกับคนนี้บอกว่าบางคน บอกว่าเรียกว่าคนคุยอ้าวคนคุยแล้ว ทำไม มีน่ะถูกแม่มันไปมีเพศสัมพันธ์กันแล้วทำไมมันเรียกว่าคนคุยคุยกันภาษาอะไรเนี่ยเราคุยกันไม่เห็นเหรอเธอ แต่เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วผมว่าคำเรียกในยุคนี้ มันเป็นแค่สมมุติขึ้นมาการกระทำหรือด้วยภาวะใจของทั้งคู่นั่นน่ะจะเป็นตัวตอบได้มากที่สุดว่า คนสองคนนั้นอยู่ในอะไรและตามสมมุตินั้นเขาเรียกว่าอะไร
ข่าวนี้ยังไม่ทันจบ เปิดตัวแฟนสาขา
พิษณุโลก
เนื้อแนบเนื้อแก้มแนบแก้ม
แฟนเรามีเยอะมากอย่างเงี้ยเราไม่ได้เป็นแฟนเราก็จุบได้ เห็นบ้างจริงๆเราไม่เกี่ยว
เป็นแฟนกับน้องอ่านละ อย่างเงี้ย
หรืออย่างเงี้ย
ไม่เป็นไร
เห็นว่าเริ่มกลัวละหรือว่าเหมือนพี่ฉอดเงี้ยผมก็สามารถจุบพี่ฉอด
อันน่ะ
เดี๋ยวพี่อ้อยจะน้อยใจ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะลูกไม่เป็นไรค่ะโอเค
คือจริงๆแล้วอ่ะมันก็คือเรารู้สึกว่าเรารักเราก็หอมแล้วเราก็รักอ่ะ
อ่ะก่อนที่จะมาฟังคำตอบเรื่องแฟนสาขาพิษณุโลก
อ่า
ฟังคำยืนยันจากคุณชูชัยสักหน่อยสิ
แอบอัดมาแน่หรอเซอร์ไพรส์เหรอ